เธอต้องทำเธอ เทท่า ท่าเทท่าท่าเทท่า ท่าต้องลงท่า ท่าต้องลงท่า ท่าเทท่า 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 ทุกคน ไอ้บ๊อบอะหาขาขาด
ขาอะไรขาด
ขาข้างนึงขาด
ขาหมา
ใช่
หมาตัวไหน
ไอ้บ๊อบ
ใครทำมันขาขาด
เครื่องตัดหญ้าสิ ตัดหญ้าเป็นกองกอง ไอ้บ๊อบก็
เราทนายทำไมถึงรู้ล่ะ
มันก็ยื่นไป ตัดเป็นชิ้นเลย มันจะจับมัน นี
ใครบอกบุญ่โยเนี่ยว่าหมาโดนตัดขาขาดเนี่ย
ไม่รู้ นี่ มันจะลง
ตัวนี้ชื่ออะไร
ลูกมัน
รู้เลยว่าลูกมันแม่มันหวงนายปล่อยวาง นู่นน่ะวางในกระจาดแม่เขาหวงเอาไปวาง
มันวางไม่ได้แม่ มัน
นุ่งกางเกงดีๆนุ่งกางเกงดีๆดึงกางเกงขึ้นดีๆ
มันมาแล้ว นอนกับหมา
นายอย่าไปนอนมันเปื้อน
ไหน ตรงไหน
ดิสนีย์เขาจะให้นมลูกเขาแล้วด้วยนะลูกเขาอยู่นม
ทำไม
ดิสนีย์ให้นมลูกเหรอ
ตัวหนึ่งยังไม่กินนมเหรอ
คุณโยอยากกินนมดิสนีย์ไหม
อยาก
ถามดิสนีย์ให้กินไหมดูเถอะ
ไม่
นายจะแย่งนมหมาหน่อยไม่ได้นะหมาหน่อยมีมากหลายตัวนะ แล้วแม่เดี๋ยวเขาไม่อิ่ม
นายกินเร็ว
นายจะแย่งนมหมาเหรอ
ใช่
หมาน้อยกินนมครับดิสนีย์ให้นมลูกครับ
ใครจุดประตูนี่
มีตั้ง6ตัวเห็นไหม เขากำลังกินนายกลมมาเด้อถ่ายเขา
ถ่ายนายบ้าง
นายแก่พาใครจะไปถ่ายเลยนะ พอ